ถ้าชีวิตคือถนน การศึกษาก็คือแผนที่จะพาเราไปถึงความฝัน ตั้งแต่ก้าวแรกในชั้นอนุบาล ประถม มัธยม อุดมศึกษา และต่อยอดสู่อาชีพในฝัน และถนนชีวิตของคุณล่ะ จะพาไปสู่อาชีพอะไร วันนี้เราจะพาทุกคนมาออกแบบถนนชีวิต วางแผนเส้นทางการศึกษาสู่อาชีพในฝัน จะเป็นยังไง ไปดูในคลิปนี้เลยครับ
Career Aspiration E P seven.
คลิปนี้เราจะชวนทุกคนมาลองเดินทางย้อนเวลากันสักนิด เราจะพาย้อนกลับไปบนถนนแต่ละช่วงชีวิตของพวกเรากัน ถนนที่เราเคยเดินผ่านมา บางช่วงก็ราบเรียบ บางช่วงก็ขรุขระจนเราแทบจะล้มลง เพราะถนนเหล่านี้คือเส้นทางที่เราพาไปสู่อาชีพในอนาคต วันที่เราต้องเลือกอาชีพ และวันที่เราต้องเลือกทางเดินของชีวิตตัวเอง เริ่มตั้งแต่ถนนในช่วงอนุบาล ถนนแห่งจุดเริ่มต้น ถนนเส้นนี้เหมือนประตูบานแรกที่เปิดออก พาเราออกจากบ้านหลังเล็กๆ ไปสู่โลกกว้างที่ไม่คุ้นเคย เราได้เรียนรู้จากการเข้าสังคม เรียนรู้การแบ่งปัน แบ่งของเล่นให้เพื่อนๆ และรู้จักคำว่าคุณครู ผู้ที่ไม่ได้แค่สอนหนังสือ แต่ก็เป็นคนที่ปลูกฝังเมล็ดเล็ก ๆ แห่งความฝันในใจเรา แค่เราเห็นตำรวจเดินผ่าน เราเห็นเครื่องแบบสุดเท่ของเขา จนเผลอพูดออกมาว่า โตขึ้นผมอยากเป็นตำรวจครับ มันดูอาจจะเป็นเหมือนคำพูดใสๆนะครับ แต่ว่าความฝันเล็กๆ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของจินตนาการที่บอกว่า โตขึ้นเราอยากเป็นอะไร ต่อจากนั้นเราก็เดินเข้าสู่ถนนในช่วงของประถม ถนนแห่งการเริ่มค้นหาความชอบของตัวเอง ถนนสายนี้เต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกมากๆเลยนะครับ แต่เราแรกก็ไม่รู้หรอกว่าคือการเริ่มต้นในการค้นหาหัวใจตัวเอง บางคนอาจจะหลงรักการวาดรูป บางคนหลงรักการเล่นกีฬา บางคนหลงรักวิชาการวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งด้านภาษา ความชอบเล็กๆเหล่านี้แหละครับ กลายเป็นเหมือนเศษเสี้ยวของจิ๊กซอว์ที่ประติดประต่อกันกลายเป็นภาพฝัน ภาพอาชีพของเราในวันข้างหน้า ต่อจากนั้นเราก็เดินก้าวสู่ในถนนของมัธยมศึกษา ถนนแห่งการทดลองและก็สับสน ช่วงนี้คล้ายเหมือนกับเราขับรถอยู่บนถนนที่มีทางแยกหลากหลายเส้นทางมาก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเส้นทางไหน บางทีเราก็อยากจะเป็นคนที่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ ลองทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การแสดงละครเวที การร้องเพลง การเป็นหัวหน้าห้อง การทำกิจกรรมต่างๆ ลองทุกอย่างเพื่อให้เราหาคำตอบถึงว่าจริงๆแล้วเราเหมาะกับอาชีพอะไร โดยเฉพาะในช่วงที่เราขึ้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ต้องมีการเลือกแผนการเรียนขึ้นมา มันจะทำให้เราเส้นทางอาชีพของเราเริ่มชัด แล้วก็แคบลงได้มากขึ้น ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับ บางคนก็อาจจะเริ่มเห็นเส้นทางตัวเองแล้ว บางคนอาจจะยังไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่เป็นไรเลยนะครับ เพราะถนนช่วงนี้มีไว้ให้เราได้หลงทางอย่างตั้งใจ เพื่อที่เราจะค้นหาตัวเองได้ในที่สุดนะครับ สุดท้ายนะครับ พอเราเริ่มเห็นตัวเองในช่วงม.ปลายแล้ว เราจะเดินเข้าสู่ถนนต่อไปคือถนนมหาวิทยาลัยครับ ถนนมหาวิทยาลัยเป็นถนนแห่งการเลือกและก็ลงมือทำจริงๆ ถนนเส้นนี้อาจจะเงียบลงจากถนนมัธยมเล็กน้อย เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสวิ่งเล่นเหมือนวันๆ แต่เราอาจจะค่อยๆก้าวเดินไปพร้อมกับคำว่าตัดสินใจ เราเลือกคณะ เลือกสาขาวิชา เลือกสิ่งที่เราคิดว่าจะพาไปถึงอาชีพในฝันของเรา เราได้ทำโปรเจกต์ ได้ฝึกงาน ได้ทดลองใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริง ระหว่างทางเราอาจจะเจอความสำเร็จเล็กๆ หรืออาจจะเจอบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งสองอย่างอาจจะหล่อหลอมให้เราเข้าใจว่าบางครั้ง เส้นทางที่ใช่ไม่ได้เกิดจากการเดินเป็นเส้นตรงเสมอไป แต่มันอาจจะเกิดจากการกล้าลองถูก ลองผิด กล้าที่จะหลงทางบ้าง เพื่อกลับมาเดินในเส้นทางของเราได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายถนนเส้นนี้แหละครับ ที่พาเราไปสู่ปลายทางอาชีพในฝันของเรา มันทำให้เราได้รู้จักตัวตนของเราอย่างแท้จริง หรืออาจจะมีทางอื่นก็ได้นะครับ บางคนจบมัธยมศึกษาตอนปลายออกไปอาจจะไปต่อในเส้นทางสายอาชีพก็ได้ หรือจะไปเรียนในระดับอุดมศึกษาก็ได้ หรือจะไปลองทำในงานส่วนอื่นก็ได้ ซึ่งเราต้องมาออกแบบถนนชีวิตของเรากันครับ ว่าจะพาไปสู่อาชีพอะไร สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไป เราจะพบว่า แต่ละถนนที่เราเคยเดินผ่านมา มันไม่ได้ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่มันคือชิ้นส่วนสำคัญที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเรา ประกอบขึ้นเป็นอาชีพของเราในวันนี้และอนาคต ถนนอนุบาลจุดเริ่มต้นของจินตนาการ ถนนประถมจุดเริ่มต้นของความชอบ ถนนมัธยมจุดเริ่มต้นของการทดลอง ถนนมหาวิทยาลัยจุดเริ่มต้นแห่งการลงมือทำจริง หรืออาจจะมีถนนเส้นอื่นๆที่พาไปสู่อาชีพของเราได้ ทุกถนนมีบทบาท ทุกก้าวก็มีความหมาย และทั้งหมดนี้นะครับ ก็รวมกันกลายเป็นตัวเรา ที่ได้เลือกเส้นทางอาชีพของตนเอง อย่างมีเหตุผลและรู้หัวใจตัวเอง เพราะชีวิตไม่ใช่แค่การเลือกเส้นทาง แต่มันคือการเดินบนถนนแต่ละเส้น แล้วเรียนรู้จักมัน ลองไปออกแบบถนนชีวิตของคุณกันนะครับ ว่าจะนำไปสู่อาชีพอะไรในอนาคต ไว้เจอกันใหม่กับ Career Aspiration อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Career Aspiration Podcast.